สันติปัฏฐาอปัตตนาสันติปัฏฐาอาวันจนามาตาปิตาจนิขันตาชาตเวทัปติกมมสหสจิกเต,เต,เตไม่หังมหาปัชลิโตสิขีวัชเชเส,โสศโสรสะกิสานิอุทกรรังปัตตวายถาสิขีสัจเจนะ เมสมนัทิเอสาเมสัจปารมีติสันต ah ิปักขาอปัตนาสันติปาธาอวันจนามาตาปิตาจนิขันตาชาตเวทัปฏิกมะสหสเจกเตไม่หังมหาปัชลิโตสิขี วัชเชสรโสละสะกริสานิอุทธกังปัตตวายถาสิขีสัเจนะเมสโณนัตีเอสาเมสัจปารมีติสันติปัคขาอปัตนาสันติปทาอาวันจนามาตาปิตาจนิขันตา ชาตเวทัปฏิกมะสหัสเจเตไม่หังมหาปัชลิโตสิขีวัชเชเโสโสรสะกริสานิอุทธกรรมปัตตวายถาสิขีสัจเจนะเมสโมนทัทิเอสาเมสัจปรมีติสันติปักขาอปัตนา สันติปาทาอาวันจนามาตาปิตาจนิขันตาชาตเวทาปฏิกระมสหสัสเจเตไม่หังมหาปัชลิโตสิขีวัชเชเสศโสรสะกริสานิอุทกรรมปัตตวายถาสิขีสัจเจนะเมสโมนัทิเอสาเมสัจปารมีติ สันติปักขาอปัตนาสันติปาทาอาวันจนามาตาปิตาจนิขันตาชาตเวทัปติกมะสหสจิกเตไม่หังมหาปัชลิโตสิขีวัชเชเสโสรสะกริสานิอุทธกรรมปัตตวายถาสิขีสัจเจนะ เมสมนัทิเอสาเมสัจปารมีติสันต ah ิป ah ัคขาอปัตนาสันติปาทาอวันจนามาตาปิตาจนิขันตาชาตเวทัปฏิกมะสหสเจกเตไม่หังมหาปัชลิโตสิขี วัชเชสศโสรสะกริสานิอุทธกรัรปัตตวายถาสิขีสัจเจนะเมสมโมนทิเอสาเมสัจปารมีติสันติปัคาอปัตนาสันติปาทาอาวันจนามาตาปิตาจนิขันตา ชาตเวทาปฏิกระมสหสจัจเตไม่หังมหาปัชลิโตสิขีวัชเชเโสโสรสะกริสานิอุทกรรมปัตตวายถาสิขีสัจเจนะเมสโมนทีเอสาเมสัจปารมีติสันติปัคขาอปัตนา สันติปาทาอาวันจนามาตาปิตาจนิขันตาชาตเวทาปฏิกระมสหสเจเตไม่หังมหาปัชลิโตสิขีวัชเชเสโสรสะกริสานิอุทกรรมปัตตวายถาสิขีสัจเจนะเมสมนัทิเอสาเมสัจปารมีติ สันติปัทขาอปัตนาสันติปาทาอาวันจนามาตาปิตาจนิขันตาชาตาเวทาปฏิกมะสหสจเจเตไม่หังมหาปัชลิโตสิขีวัชเชเสโสรสะกริสานิอุทธกรรมปัตตวายถาสิขีสัจเจนะ เมสโณนัตถีเอสาเมสัจปารมีติสันติปักขาอปัตนาสันติปาทาอวันจนามาตาปิตาจนิขันตาชาตเวทัปฏิกมะสหัสเจิกเตไม่หังมหาปัชลิโตสิขีวัชเชเสศสลสักริสานิอุทธกัม ปัตตวายถาสิขีสัจเจนะเมสโมนัทิเอสาเมสัจปารมีติสันติปักถาอปัตนาสันติปัตถาอาวันจนามาตาปิตาจนิขันตาชาตเวทาปฏิกระมสหัสเจกเตไม่หังมหาปัชลิโตสิขี วัชเชสรโสละสะกริสานิอุทธกรรมปัตตวายถาสิขีสัเจนะเมสโณนัตทิเอสาเมสัจปารมีติสันติปัคาอป,ปัตนาสันติปาทาอาวันจนามาตาปิตาจนิขันตาชาตเวทปฏิกมะสหสเจกเต ไม่หังมหาปัชลิโตสิขีวัชเชเโสโสรสะกริสานิอุทกรัรปัตตวายถาสิขีสัจเจนะเมสโณนตีเอสาเมสัจปารมีติสันติปัคขาอปัตนาสันติปาทาอาวันจนามาตาปิตาจนิขันตา ชาตเวทาปฏิกมะสหัสเจิกเตไม่หังมหาปัชลิโตสิขีวัชเชเโสโสรสะกริสานิอุทกรรมปัตตวายถาสิขีสัเจนะเมสโมนทีเอสาเมสัจปารมีติสันติปัคขาอปัตนา สันติปาทาอาวันจนามาตาปิตาจนิขันตาชาตาเวทาปฏิกระมสหสเจกเต,กเตไม่หังมหาปัชลิโตสิขีวัชเชเ,ซเซสศโสรสะกริสานิอุทกรรปัตตวายถาสิขีสัจเจนะเมสมนัทีเอสาเมสัจปารมีติ สันติปัทฐาอปัตนาสันติปาทาอาวันจนามาตาปิตาจนิขันตาชาตาเวทัปฏิกมะสหสจเจเตไม่หังมหาปัชลิตโตสิขีวัชเชเสโสรสะกริสานิอุทกังปัตตวายถาสิขีสัจเจนะ เมสโมนัทิเอสาเมสัจปารมีติสันติปักขาอปัตนาสันติปาทาอวันจนามาตาปิตาจนิขันตาชาตเวทัปฏิกมะสหสัจเตไม่หังมหาปัชลิโตสิขีวัชเชเสศโสรสะกริสานิอุทธกรรม ปัตวายถาสิขีสัจเจนะเมสโมนัทิเอสาเมสัจปารมีติสันติปัคขาอปัตนาสันติปาทาอาวันจนามาตาปิตาจนิขันตาชาตาเวทัปฏิกมะสหัสเจกเตไม่หังมหาปัชลิโตสิขี วัชเชสเสศโสรสะกริสานิอุทกัมปัตตวายยถาสิขีสัจเจนะเมสมนัทิเอสาเม,มสัจปารมีติอีทางปุญญพลังผลบุญใดที่ข้าพระเจ้าได้บำเพ็ญแล้วณโอกาสนี้ข้าพระเจ้าอุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่เจ้ากรรมในเวรทั้งหลาย ที่เคยรล่งเกินมาแล้วแต่ชาติก่อนก็ดีชาตินี้ก็ดีขอเจ้ากรรมในเวรทั้งหลายจงโมทนาส่วนกุศลนี้ขอจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าตั้งแต่วันนี้และให้ข้าพเจ้ามีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาในชีวิตมีโชคมีลาภตลอดอยู่เนืองๆเ,เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดานางฟ้าด้วยเถิด